กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักนะครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม Blue Archive โดยคลิปนี้ครับผมเราก็จะมาสรุปในส่วนของตู้กาชาที่กำลังจะเข้าใหม่ในวันที่ สิบสาม มกราคมนี้นะครับนะโดยจะเข้ามามีหมดสองตู้ครับผมก็คือตู้ของน้องเอลินะครับนะแล้วก็อีกตู้หนึ่งก็คือตู้ของน้องโคโนเอะนะครับนะโดยทั้งสองตู้กาชานี้ครับผมนะจะเป็นตู้กาชาทั่วไปนะครับดังนั้นถ้าเกิดใครที่ไม่รีบร้อนนะครับผมก็สามารถข้ามน้องแกแล้วก็ล้อหลุดในส่วนของกาชาออกมาได้นะครับนะแต่ในคลิปนี้ครับผมเราจะมาพูดถึงในส่วนของความน่าสนใจครับผมของสองตัวละครนี้นะครับผมนะว่าสองตัวละครนี้น่าเปิดแค่ไหนนะครับนะคลิปนี้เราก็จะมาดูไปด้วยกันนะครับและเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับผมไปดูกันเลยดีกว่านะครับ อ่ะโอเคครับมาดูในส่วนของตัวของน้องเอลิกับโคโนเอะกันก่อนดีกว่านะครับนะโดยหลักๆครับผมเราจะขอเริ่มต้นที่ตัวของน้องโคโนเอะกันก่อนนะครับนะ อ่ะนะครับผมนะโคโนเอะถือว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างน่าสนใจมากครับโดยน้องแกจะเป็นตัวละครตำแหน่ง striker นะครับนะตัวละครสามดาวครับในส่วนของตำแหน่งก็จะเป็นแท้งนะครับผมอยู่แนวหน้านะครับนะกระสุนฟ้าเกาะเรือครับในเมืองนะครับผมนะสีแดงกลางแจ้งสีเหลืองครับผมในอาคารจะเป็นสีเขียวนะครับนะ ความสามารถต่างๆของน้องแกครับผมนะก็จะมีแปลไทยออกมาแล้วนะครับดังต่อไปนี้เลยครับตัวอย่างแรกครับผมนะก็คือจะเป็น skill ครับผมอร่อยนะนะครับผมนะทำการฟื้นฟู เอช พี ต่อเนื่องนะครับนะตามค่ารักษาครับผมนะเป็น H เป็นเวลา ยี่สิบ วินะครับนะและทำการลบ buff ครับผมเอฟเฟกต์อันตรายหนึ่งอันนะครับนะอันที่สองครับผมจะเป็นการลดต้านทานคิศัตรูนะครับผมนะเป็น skill รัศมีวงกว้างนะครับนะทุกๆสามสิบวินะครับผมนะเป็นระยะเวลา ยี่สิบ วิครับผมและก็จะทำการสร้างความเสียหายนะครับผมนะประมาณระดับหนึ่งครับแล้วก็ต่อมาครับผมในส่วนของ skill ตัวครับผมก็จะเป็นการเพิ่ม max เอช พี นะครับผมให้ตัวของน้องแกนะครับนะแล้วก็ในส่วนของ skill รองครับผมก็คือเพิ่มการฟื้นฟูครับผมนะเมื่อมีการใช้ skill นะครับผมนะหรืออ่ามีการต่อต่อเนื่องนะครับนะก็คือตามจำนวนในส่วนของนักเรียนสาย striker นะครับผมนะเกาะเหลืองนะครับผมในทีมนะครับนะซึ่งก็ยกเว้นตัวของน้องแกครับนะแล้วก็จะเป็นการสูงสุดได้ถึงสามเป้าหมายนะครับ skill นี้เนี่ยจะเป็นข้อดีนึงก็คือจะเป็นการเพิ่มเอฟเฟกต์ครับผมฟื้นฟูในส่วนของค่า cost นะครับผมในการใช้ skill นะครับนะ อือฮึ ดังนั้นถ้าเกิดตัวละครในปาร์ตี้ของเราครับผมนะมีพวกเกาะเหลืองมากขึ้นนะครับนะก็จะทำให้ตัวของเราเนี่ยก็ทำให้เกรดของเราเนี่ยไวขึ้นตามไปด้วยนะครับซึ่งเป็น skill ที่เรียกว่าสำคัญครับผมในส่วนของตัวของน้องแกเลยก็ว่าได้ทำให้ตัวของโคโนเอะครับผมมีความน่าเปิดอย่างมากเลยครับโดยงานหลักครับผมของตัวน้องโคโนเอะครับผมก็คือจะเอาไว้ใช้ในการลง raid บอสเปลซิล่านะครับนะซึ่งตัวบอสตัวนี้ก็จะเข้ามานะครับในวันที่ ยี่สิบ มกราคมนี้ครับนะพูดง่ายๆคือโคโนเอะเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถเอาโคโนเอะเข้าผมไปลงในส่วนของ raid บอสเปลซิล่าได้เลยเช่นเดียวกันนะครับนะ อ่ะอันนี้คืองานหลักของตัวโคโนเอะนะครับนะ มาดูในส่วนของค่า cost ครับผมที่การฟื้นฟูนิดนึงนะครับนะก็ทำการครับผมฟื้นฟูค่า cost ครับผมนะตัวของน้องแกอยู่ที่ สามร้อยสี่สิบสอง นะครับนะแล้วก็จะเพิ่มครับผมตามจำนวนตัวละครเกาะเหลืองครับผมนะตัวละ แปดสิบห้า นะครับนะซึ่งสามารถเพิ่มได้สูงสุดคืออ่าสามคนนะครับนะประมาณนี้นะ อ่ะก็ถือว่าเป็น skill ที่น่าสนใจมากเลยครับไปต่อครับผมตัวละครถัดไปนะครับผมก็คือน้องเอลิของเราเองครับโดยเอลิครับผมเป็นตัวละคร striker นะครับนะตำแหน่ง attacker ครับผมกระสุนม่วงเกาะฟ้านะครับนะ แล้วก็ความถนัดของโซนสนามครับผมนะก็จะเป็นอ่าในเมืองสีเขียวกลางแจ้งสีเหลืองในอาคารนะครับผมจะเป็นสีแดงนะครับนะต้องบอกไว้ก่อนว่าตัวของน้องเอลิครับผมเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะออกแบบได้น่ารักและก็หลายคนก็ชอบนะครับนะแต่ว่าอย่างที่เห็นครับผมน้องแกก็เป็นตัวละครกระสุนสีม่วงนะครับนะและก็เกาะฟ้าด้วยซึ่งมันจะไปซ้ำครับผมกับตัวของน้องมิกะแบบเต็มๆเลยครับพอมิกะชุดว่ายน้ำเนี่ยก็อย่างที่เห็นครับผมนะน้องแกก็เป็นตัวละครโจมตีนะครับผมนะกระสุนม่วงเกาะฟ้าเหมือนกันและก็มีความชำนาญพื้นที่นะครับผมในเมืองเช่นเดียวกันครับเรียกว่าทับตำแหน่งกันแบบเต็มๆเลยก็ว่าได้นะครับนะในส่วนของตัวเอลิกับมิกะนะ อ่ะมาดูในส่วนของ เอลี่อีกรอบนึงนะครับนะเอลี่ทำอะไรได้บ้างป่ะดูกันเลยครับความสามารถของตัวเอลี่ครับผมมีดังนี้เลยครับ ในส่วนของ EX skill ครับผมนะอาคาน่าแห่งแสงครับนะก็คือสร้างความเสียหายนะครับผมนะแก่เป้าหมายศัตรูหนึ่งตัวนะครับผมนะหากเรามี stack สะสมพลังเวทสองอันนะครับผมนะก็ทำให้ความแรงแรงขึ้น ศูนย์จุดห้า เท่าครับผมแล้วก็ทำให้ stack สะสมพลังเวทตรงส่วนนี้หายไปนะครับอือฮึ ต่อมาครับผมก็คือลดต้านทานความเสียหาย critical ครับผมแก่เป้าหมายหนึ่งตัวนะครับทุกๆสามสิบห้าวิเป็นเวลาเวลา ยี่สิบแปด วินะครับนะแล้วก็สร้างความเสียหายจำนวนหนึ่งครับก็เป็น skill ลดต้านทาน critical ครับผมนะพร้อมกับทำ damage ในเวลาเดียวกันครับ skill ตัวครับผมจะเป็นการเพิ่มค่าพลังโจมตีนะครับนะแล้วก็ skill รองครับผมก็คือเพิ่ม damage กระสุนม่วงนะครับนะและเมื่ออ่าไม่สามารถครับผมจัดการศัตรูนะครับผมด้วย EX skill ได้ครับนะก็จะได้แต้มสะสมพลังเวทมาหนึ่งอันนะครับสามารถสะสมได้สองอันครับหลักๆก็คือตัวของเอลิกเป็นอะไรง่ายๆครับผมเนี่ยก็คือเป็นตัวละครที่ใช้ในส่วน EX skill ทำ damage ครับนะเป็นตัวทำ damage แต่ถ้าเกิดศัตรูไม่ตายครับผมเนี่ยก็ได้แต้มสะสมพลังเวทเพิ่มขึ้นมานะครับนะก็ประมาณนี้นะครับซึ่งในส่วนของตัว EX skill ของน้องเอลิของเรานะครับผมเนี่ยจะมีค่า cost อยู่ประมาณห้านะครับนะ ก็ถือว่า อ่าแพงไหมก็ปกตินะในส่วนของตัวละครสาย damage นะครับนะรวมๆดูแล้ว ก็อย่างที่เห็นครับผมนะเอลีก็ต้องเป็นตัวละครที่ทำ damage รัวๆนะครับนะถึงจะสามารถทำ damage ได้ถึงจะแรงจริงๆนะเพราะว่าพอเรากด EX skill ขึ้นมาปุ๊บบอสไปตายครับผมนะตัว skill รองครับผมก็ทำให้ในส่วนของ stack สะสมพลังเวทครับผมให้น้องเก็บมาสะสม stack ครับผมนะและพอยิงดอกที่สามครับผมก็จะทำเป็น damage ที่แรงที่สุดนะซึ่งก็ต้องบอกว่าเทียบกับมิกะแล้วมิกะยังถือว่าแรงกว่าเยอะนะครับนะแต่เอลีก็ น่ารักครับผมนะ <laughs> ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับ อ่ะโอเค สรุปแล้วครับผมนะสู้กาชาสองตู้นี้ครับผมนะทั้งตัวของเอลิและก็ตัวของโคโรเอะนะครับนะต้องบอกว่าเอลิเนี่ยคือหน้าที่จะทับกับตัวของมิกะชุดว่ายน้ำอย่างมากเลยครับนะทำให้ถ้าเกิดใครที่มีมิกะชุดว่ายน้ำครับผมก็แนะนำให้ไปปั้นมิกะชุดว่ายน้ำเลยจะโอเคกว่านะแต่ถ้าเกิดถามว่าอ่า ไม่มีมิกะแล้วมาปั้นเอลิดีไหมก็ต้องบอกว่าก็ไม่คุ้มอยู่ดีนะครับนะเพราะว่ามิกะก็ยังเก่งกว่าน้องเอลิอยู่หลายเท่านะครับนะส่วนตัวของโคโรเอะครับผมนะจริงอยู่ครับผมว่าน้องโคโรเอะเนี่ยจะมีบทบาทสำคัญในเรื่องของการลง raid boss เปรุซิล่าครับผมเพราะว่าน้องแกทำให้เราทำเวลาได้ดีขึ้นนะครับนะรวมถึงในส่วนของการลงคอนเทนต์ความยากระดับสูงครับผมนะระดับลูน่าหรือระดับพวก Torment ก็ได้ครับนะอ่าในส่วนของบอสเปรุซิล่านะครับแต่บอสเปรุซิล่าเนี่ยเราก็ไม่ได้โผล่ออกมาบ่อยนะครับนะเจอรอบนี้ปุ๊บเนี่ยก็คือจะหายไปเลยนะครับนะเจอพอเจอรอบนี้เนี่ยปุ๊บเนี่ยก็คือปัจจุบันเนี่ยเปิดบอสเปโรซิล่าก็ยังไม่กลับมาในส่วนของเซิร์ฟ Japan เลยดังนั้นเนี่ยเรียกว่าการลงทุนครั้งนี้ก็คือคงต้องเป็นยาวเลยครับนะ ลงปุ๊บแล้วไม่รู้จะได้ใช้ทีมเมื่อไหร่นะครับเราก็ยังไม่ทราบเหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ยในส่วนของการใช้งานนะครับผมของโค้ชเอจริงเนี่ยก็แนะนำให้รอหลุดเอาจะดีกว่านะหรือไม่ก็ไปใช้ตัวของดาวนัตสึครับผมหรือเลซ่าครับผมนะซึ่งก็เป็นแท้งที่มีคอนเทนต์ครับผมในเรื่องของการลง raid boss เปรูซิล่าไม่ต่างกันเลยนะครับนะซึ่งตัวของนัตสึเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเราก็สามารถที่จะใช้ในส่วนของเศษครับผมจากร้านค้านะครับนะแลกได้แล้วนะค่อนข้างจะถือว่าสะสมง่ายเลยส่วนตัวของเลซ่าครับผมนะก็มีคอนเทนต์ครับผมให้ใช้งานได้เรื่อยๆนะครับนะทั้งสองตัวนี้ครับผมก็สามารถใช้แทนได้นะเพียงแต่ว่าโคโรเอะเนี่ยเขาจะสามารถเร่งค่าคอร์สครับผมให้ไวขึ้นก็เท่านั้นเองครับนะแต่นั้นถ้าเกิดใครที่ไม่รีบอะไรครับผมก็รอยืมได้เลยนะครับเอาละครับผมก็จบไปเรียบร้อยครับผมสำหรับการสรุปตู้กาชานะครับน้องเอลีกับโคโรเอะเพียงเท่านี้นะครับนะก็เอาง่ายๆเลยครับผมก็คือตู้กาชามันโอเคนะสำหรับตัวของโคโรเอะนะครับนะเพียงแต่ว่าการใช้งานครับผมช่วงนี้ยังถือว่าน้อยเกินไปนะครับนะเพราะว่าพอบอสเปโรซิล่าโผล่มาปุ๊บเนี่ยจบรอบนี้แล้วก็ไม่รู้จะได้ใช้อีกทีเมื่อไหร่นะครับนะดังนั้นถ้าเกิดใครจะใช้งานจริงๆครับผมนะก็เหมาะสำหรับพวกที่เป็นสายลง raid boss หรือสายทำคะแนนนะครับผมนะพวกนี้น่าจะตอบโจทย์มากกว่านะครับนะแต่ถ้าเกิดใครที่ไม่รีบจริงครับผมก็สามารถใช้ตัวของนัตสึหรือเลสะแทนได้นะครับนะหรือจะเกิดจะใช้จริงๆครับผมนะส่วนใหญ่ก็ไปรอยืมเพื่อนเอาน่าจะโอเคกว่าครับนะส่วนตัวของน้องเอลี่ครับผมนะคอนเทนต์การใช้งานครับผมก็เรียกว่าทับกับตัวของมิกะแบบเต็มๆเลยนะครับดังนั้นเราก็ใช้มิกะต่อไปน่าจะตอบโจทย์กว่ากันแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ครับผมก็ขอขอบคุณเพียงเท่านี้หากใครชอบก็ฝากกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับผมเป็นกำลังใจกับช่องเราด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย สวัสดีครับ